พัฒนาเด็กและเยาวชนในศตวรรษนี้เราต้องพูดถึงการเป็น
ฮะ
global citizen เนาะ
ครับ
การเป็นพลเมืองโลกการเข้าใจความหมายของ
เรื่องโลกเออ
ภูมิภูมิทัศน์ทางการเมืองของโลกในศตวรรษศตวรรษที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด ประกลางศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราด้วยซ้ำอะว่าการเมืองมันเปลี่ยนไปยังไง ความคิดเรื่องการค้าพรมแดน มิติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มิติเรื่องรัฐศาสตร์ประวัติศาสตร์ทุกอย่างมันมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเราอยู่ตรงไหนในแผนที่โลกและเยาวชนของเราอยู่ตรงไหนในองค์ความรู้ของโลกทั้งใบนี้อะ
อืม
เราควรจะเอาหลักสูตรที่เราเรียนในโรงเรียนไทยอะไปเทียบเคียงกับหลักสูตรว่าเด็กที่ยุโรปเขาเรียนประวัติศาสตร์กันอย่างไรเขาเรียนปรัชญากันอย่างไร แล้วเด็กไทยเรียนอะไร นี่เป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าเออรัฐบาลจะ เขาเรียกว่าจะอัปเกรด
ยกระดับตรงนี้มา
ครับ
การศึกษาเราให้ไปอยู่ในภาษาอยู่ใน universe เดียวกับสากลโลกอย่างไร
ครับ
ท่องท่องค่านิยม
ไม่ใช่ว่า
สิบสอง ประการยัง You French people ไม่รู้จักค่านิยม สิบสอง ประการ You American people ไม่รู้จักค่านิยม สิบสองประการ
เออ
ที่ทำให้เราเป็นไทยเป็นไทย ไทยเป็นไทย
อ่านะครับแล้ว
เนี่ย
นะไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้น
ก็มีทักษะและแข็งแรงด้วยนะ
แล้วแล้วอย่างมากที่สุดอะกระทรวงศึกษาก็ชอบมาพูดเรื่อง coding อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นมันไม่ใช่ knowledge มันเป็นแค่เทคโนโลยี แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เด็กจะต้องมีคือองค์ความรู้
มันต้องคิดให้ได้ก่อนใช่
อืมและกระบวนการคิดใช่ไหมฮะ
มีองค์ความรู้ก่อนแล้วไอ้ coding อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแค่ tools มันเป็นแค่เครื่องมือถ้า you มีพื้นฐานขององค์ความรู้หรือมี
อ่าใช่
knowledge ที่แน่นอะต่อให้มันจะมีเทคโนโลยีงอกขึ้นมาอีกสักเท่าไหร่อะก็รับมือกับมันได้หมด
อืม
แล้วเราเคย discuss กันเรื่องนี้ไหมว่าเฮ้ยวิชาสังคมศึกษาของเด็กไทยเมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับเด็กที่ยุโรปเด็กที่อเมริกาเด็กที่ญี่ปุ่นน่ะมันเหมือนหรือต่างกันแล้วมันอยู่ใน
ก็ พี่แขกก็ดูแค่ผลสอบวีซ่าก็เห็นแล้ว
มันอยู่ใน realm ของความรู้ประวัติศาสตร์ของโลกใบเดียวกันหรือเปล่าสิ่งที่พี่แขกกลัวมากที่สุดก็คือเด็กไทยไม่ได้อยู่ในโลกใบเดียวกับเด็กทั้งโลกอะ
อืม
และข้อเสียเปรียบของเรา
แต่ผมว่าตัวเด็กอะพี่แขกมันไปแล้วนะระดับหนึ่งมันมี YouTube มีนู่นมีแต่โรงเรียนมันไม่ได้ช่วยมันไปแบบ
แต่มันไป
อ่าใช่
โดยมีพื้นฐานไง
มันไปแบบออร์แกนิกแล้วมันไปแบบ
ฐานอาจจะยังไม่นี่
มันมันน่าสงสารตรงที่ว่าเด็กส่วนมากเราต้องมองว่ามนุษย์ร้อยคนนะคะมันจะมีมนุษย์ที่เก่งด้วยตัวเองอะไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์หน้าที่ของรัฐบาลและหน้าที่ของกระทรวงศึกษาต้องช่วยมนุษย์
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้เก่งเท่าไหร่และไม่ได้มีทุนของครอบครัวที่จะผลักดันให้ไปอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับ อืม ครับ
หน้าที่ของกระทรวงศึกษาและหน้าที่ของรัฐบาลอะไม่ใช่มาดูว่าเราจะดูแลเด็กเก่งยังไงต้องดูแลเด็กที่ด้อยโอกาสที่สุดหรือเด็กที่โง่ที่สุดเด็กที่มีปัญหาที่สุดเด็กที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างพิเศษมากที่สุดอยู่ต้องเข็นเด็กเหล่านี้ไปสู่มาตรฐานของสากลโลกให้ได้
นั่นแหละพี่แขก นี่พี่แขกเชื่อไหม
อืม
พี่แขกเชื่อไหมไม่มีสิ่งนี้ในวิธีคิดระบบการศึกษาไทยคุณเรียนเก่งแล้วคุณก็ไปเรียนถ้าคุณมีตังค์คุณไปเอกชนคุณไปนานาชาติถูกไหมถ้าคุณเรียนเก่งคุณก็ไปเตรียมคุณก็ไปโรงเรียนดีๆที่มันมีอยู่ในกรุงเทพซึ่งมี
ครับ ครับแล้วก็เจอในสภาพแวดล้อมมีแต่คนเก่งๆด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
หยิบมือส่วนที่เหลือคืออะไรฮะ
อ่า
ถ้ารัฐบาลมีเงินห้าบาทอะแล้วมีเด็กสองคนที่ต้องดูแลคนหนึ่งเป็นเด็กเก่งแต่คนหนึ่งอะเป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้อะเงินสี่บาทอะต้องเอาไปให้เด็กที่บกพร่องทางการเรียนรู้เพราะว่าเด็กคนนี้เขาพร้อมอยู่แล้วเขาใช้เงินหนึ่งบาทก็พอนี่เนี่ยวิธีคิดของรัฐบาลไทยอะมีมีไอเดียอะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่าว่าดูซิว่ามันมีเด็กเหลือขอเด็กติดยาเด็กแว้นเด็กสก๊อยเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาเด็กที่บกพร่องในทุกมิติอะคุณต้องทุ่มงบประมาณอะไปดูแลเด็กพวกนี้เพราะป้องกันไม่ให้เป็นภาระทางงบประมาณและปัญหาสังคมของกระทรวงอื่นๆอีกทั้งหมดในวัน
ต้องไปใช่ ในอนาคต ใช่ไหม
อืมอืม
ข้างหน้าแล้วถ้าคุณช่วยเด็กพวกนี้เขาก็จะกลายเป็นพ่อแม่ที่ดีเขาก็จะกลายเป็น
ครับ
แรงงานที่มีพูดแบบหยาบที่สุดเลยนะเป็นเป็นเป็นแรงงานในในระบบเศรษฐกิจที่มีประสิทธิภาพแล้วคุณก็จะเก็บภาษีจากเขาได้เขาก็
อ่า อ่าอ่า
คิดโอ้โหพี่แขก
จะเป็นขับเคลื่อนประเทศให้ไปข้างหน้า
อะไรอะไรที่
ครับครับครับ
ได้อะ
คิดเป็นแบบครบ circle เนี่ยไม่มีฮะไม่มี
ไม่มีหรอกฮะ อืม
พี่แขกเคยได้ยินอะไรแบบครบ circle